สวัสดีนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานครับ วันนี้ก็จะพาทุกคนครับมาดูสำหรับไม้ มงคลสวยๆพามาเบิ่งบอนสีครับบอนหน้าด่าง วันนี้อากาศดีนะครับ หลังจากที่ ฝนตกหลายวันเลยนะครับ พอต้นไม้ของเราโดนฝน ใบก็จะสวยงามครับ พามาชมนะครับสำหรับ บอนสีครับบอนเก่าบอนโบราณครับพี่น้อง เอาต้นแรกเลยนะครับต้นนี้ ปลูกมาประมาณ3 เดือนนะครับเลี้ยงมา3 เดือนครับ ขออนุญาตบอกภาษาอีสานเลยนะครับ นี่คือจอมทัพ ดูใบนะครับ ใบอย่างใหญ่เลย ความสวยความงามครับพี่น้อง สีแดงสดใสเลยนะครับใบดกมากแล้วก็ให้ลูกเยอะนะครับ ตัวแรกคือจอมทัพนะครับ แบ่งลูกออกมาได้2ต้นครับ นี่ ต้นนี้ติดแล้วนะครับ อีกต้นหนึ่งนี้เมื่อวานนะครับเพิ่งแบ่ง น่าสะสมนะครับ งามเนาะพี่น้องเนาะงาม แล้วก็นี่ครับบอนดำ แบ็คคอลอนนะครับ ราชินีบอนดำเลยนะครับ เพชรพลาน ปกติผมจะเอาไว้ในร่มนะครับเขาเลยไม่ค่อยกัดสีครับอันนี้เลี้ยงมาเป็นปีแล้วนะครับนี่ เป็นฟอร์มกอครับ ประมาณ20ต้นได้นะครับ ก็เลยเอาออกแดด ลำไรนะครับ ให้เขาโดนแดดสักนิดหนึ่ง โมจิโต้ครับ ยังสวยงามเหมือนเดิมนะครับแม้นราคาสิตกกระซ้างครับพี่น้อง เราก็เลี้ยงไว้เพื่อ ประดับบ้าน ประดับสวน เป็นไม้มงคลครับ การเลี้ยงบอนนี่อยู่ด้วยใจนะครับใส่อย่างจะงามครับใส่ใจเด้อนะครับ ถ้าเราไม่ใส่ใจปลูกยังไงก็ไม่สวยครับ ตอนนี้ เก็บได้แล้วนะครับสำหรับบอนราคาลงมาเหลือหลักสิบหลักร้อยเองครับ นี่ต้นแม่เขานะครับนี่เพชรพันล้านครับ อันนี้ต้นแม่นี่ต้นลูกดูต้นลูกเนี่ย เป็นพุ่มเป็นกอเลยนะครับ สูตรดินก็หมักเองนะครับดินใบก้ามปูตามบ้านเรานี่แหละใบมะขามครับกาบมะพร้าวสับ ทศกัณฐ์ครับไม้หลักหมื่นปี64นะครับ ตอนนี้เหลือ100 150 50 บาทครับ แล้วแต่ไซส์ฟอร์มก่อนนะครับ ประมาณนี้ก็อยู่ประมาณ150ถึง200นะครับทศกัณฐ์ มีทั้งบอนนานะครับตัวนี้เพชรนาคาบอนนาจากสกลนครของคุณพี่สุบินบึงการครับ ใบที่3กำลังมากครับนี่ ได้มา2ต้นนะครับ ด่างได้แบบสวยงามนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น เพชรเชียงคานครับ บอนนาด่างเพชรเชียงคาน ส่วนตัวนี้พลอยเมืองจันทร์นะครับ สะท้อนแสงแน่จักหน่อยครับ ชายชนครับไม่ยอมโต เพิ่งเปลี่ยนดินเมื่อวานนะครับ นี่ก็นางไหมครับ ยังเลี้ยงเหมือนเดิมนะครับ อันนี้โดนหนอนกินไปแล้ว ไก่สุดสงวน สวยดีเหมือนกันนะครับนี่ <laughs> รอยหนอนแทะ อันนี้น้องพันดาว ยุบหัวไปทีหนึ่งแล้วนะครับ เขาก็ ป่งใหม่นะฮะ แทงยอดใหม่ขึ้นมาสวยงามนะครับพันดาวสมชื่อจริงๆครับ อันนี้เอาไหโบราณครับไหปลาร้ามาตัดนะครับ นี่ไม้กระแสปี64ครับ หูช้างด่างเหลืองครับ สเตียหน้าใบได้สวยงามเลย ตอนนี้ให้ลูกดกมากนะครับอันนี้ใบใหม่ครับยังไม่กัดสี พวกนี้จะชอบแดดนะครับเลี้ยงแดดร้อยได้เลยนะ อยู่ใต้สแลนก็จริงนะครับนี่แต่ว่า เขา โดนแดดทั้งวันนะครับ ลูกดกครับเนี่ย ถ้าเป็นปี64นี้ผมรวยนะ บอกได้เลยว่าปี64นี้รวยฮะ ดูครับ ลูกแต่ละต้นนี่โอ้โห ด่างได้สวยงามเหมือนแม่เลยนะครับ ไม่มีที่ติ ไม้หลักร้อยราคา หลักร้อยตอนนี้ความสวยงามหลักล้านเลยนะครับนี่กระถางหนึ่งครับ ปลูกพร้อมกันนะครับแต่ตัวนี้ผม คล้ายๆว่าจะ บังคับนะครับบังคับไม่ให้เขาโต พอเราเปลี่ยนกระถางมาใส่ เข่งใส่ตะกร้าแบบนี้เขาจะโตไวนะครับ ปลูกพร้อมกันนะครับเนี่ย นี่ก็ให้ลูกเหมือนกันครับ มาต่อกันที่บอนนาด่างเพชรเชียงคานครับ กำลังเริ่มกัดสีกัดใบนะครับ มีหลอดใหม่ขึ้นมา หูช้างด่างเหลืองครับ หลายต้นเหมือนกันนะครับ ใครที่เบื่อนะครับ เบื่อแล้วก็ ทิ้งก็มีนะครับ แต่เรา ยังเก็บสะสมอยู่ กินกาแฟยามเช้าๆครับพี่น้อง มันมีความสุขนะครับ เราได้ดูแล้วก็ ลุ้นนะครับ มันได้ลุ้นตลอด นี่ใบใหม่นะครับ ดูใบเขาเขียวเลย มีเหลืองนิดเดียว ใบนี้ก็ เขียวซะส่วนเยอะนะครับ ส่วนมากจะเขียว แต่มาใบล่าสุดครับ สเตียหน้าใบเต็มเลยนะครับเนี่ย ใบนี้ก็ยังพอไปวัดไปวา แต่ให้ลูกนี่สวยนะครับ แม่อาจจะเขียวบ้างแต่ว่าให้ลูกสวย สวยทุกใบ ยังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ฝาก ติดตามเป็นแรงใจ ช่วงนี้ยอดวิวของ YouTube เนี่ย รู้สึกว่าคนจะเบิ่งหน่อยลงครับ ดูน้อยลงเพราะว่าตอนนี้กระแสเรียว TikTok นะครับ จะมาแรงกว่า คนเลยไม่ชอบดูนะครับ เห็นหลายคนที่มีเพื่อนติดตามนะครับ เกือบแสน ยอดดู 50-60 คนเองนะครับ เอาสู้ต่อไป มาดูบอนนากันต่อครับ อันนี้เป็นบอนนาด่างจากจังหวัดสกลนครเหมือนกันนะครับ ของพี่สุบินครับ เพชรชาววัง เพิ่งเลี้ยงได้ไม่ถึงเดือนนะครับ กำลังจะแทงหลอด นี่นะครับ หลอดขึ้นมา สีขาวเลย ด่างแน่นอนนะครับ กล้องจะมัวมัวนิดนึง ฝากติดตามเขาด้วยนะครับ เลี้ยงแล้วเขาสิหลงไหลนะครับ หลง ความสวยความงามของเขานะครับ มันได้ลุ้นทุกวันเหมือนซื้อหวยแหละนะครับ วันนี้ หวยออกก็ขอให้ถูกหวยกันทุกคนแล้วกันนะครับ วันที่1 ตุลาคมครับ วันนี้ บอนกระดาษด่างครับ สมัยก็ก่อนก็หลักพันเหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าร้านนะครับ เอาไว้ประดับครับ ผมขายเนื้อวัวสดครับ เนื้อวัวแท้ 100% นะครับ ขายลาบก้อยต้มด้วยนะครับ มีสร้อยจุน้ำ ตัวนี้เสน่ห์จันทร์โกเมนครับ เสน่ห์จันทร์ขาว อันนี้ไม้จาก ข้อนะครับจากการวางข้อ ข้อเขายังอยู่นะครับ ขึ้นมา2แล้ว นี่ก็เป็นไม้หน่อ เสน่ห์จันทร์ขาวครับโตช้านะครับ เสน่ห์จันทร์นาคใบโดนหนอนแทะครับ อันนี้ยกยอดนะครับจากต้นนี้ พอยกยอดแล้วลูกเขาแตกออกมาเพียบเลย แล้วตาข้อเขานะครับเราก็จะเอามาชำไว้ นี่ครับ ได้ 4-5 กระถางขึ้นมาเป็นคู่เลย เสน่ห์จันทร์นาคครับ ส่วนตัวนี้เสน่ห์จันทร์ดำนะครับ ดินไม่ ไอ้นี่นะครับต้นเขาเลยไม่สมบูรณ์ครับเพิ่งเปลี่ยนดินใหม่ ไม่ค่อยได้ดูแลนะครับ เพิ่งจะเก็บเขามาดูแล เนี่ยแยกลูกออกมาใบก็หยิกนะครับ แบบนี้ก็แสดงว่าสภาพดินเขาเสื่อม มาดูบอนนาด่างเหมือนเดิมครับนี่ บอนนาด่างตัวนี้ครับ เพชรนาคาต้นที่2ครับ ดูความด่าง อันนี้ใบใหม่นะครับ ยอดใหม่ของเขาขึ้นมางามครับ สเตียเต็มหน้าใบเลย สวยงามนะครับน่าติดตาม อันนี้ก็ พลอยเมืองจันทร์ครับอีกต้นหนึ่ง ไม่ค่อยได้โดนแดดนะครับเพราะว่าช่วงนี้ฝน ตกหนักมากนะครับ เพิ่งจะห่างวันนี้แหละ ตัวนี้ก็เป็นเพชรชาววังนะครับตัวนี้จะเป็นด่างขาว ใบเล็กกระนิดนิดเดียว นะครับกำลังแทงหลอดขึ้นมาหลอดใหม่ ชินบัญชรครับบอนสีบอนเก่าโบราณนะครับ3 เดือนก็สวยงามเหมือนกันนะ ถ้าโดนแดดสักนิดหนึ่งเขาจะกัดสีสวยกว่านี้ครับ นี่จอมทัพที่แยกออกมาจาก ต้นแม่นะครับแยกเมื่อวานเนี่ย ต้นแม่เขา ล้างรากแล้วก็ ใส่ดินที่เราผสมครับ น้ำรองกระถาง เสน่ห์จันทร์ประกายดาวครับ อันนี้เลี้ยงมา3 เดือน สวยเหมือนกันนะครับ เลี้ยงนอกตู้เด้อพี่น้องครับ บอนผมจะเลี้ยงนอกตู้ อันนี้ธาตุบางแก้ว พอดีเขามีดอก เนี่ยครับ ใบก็เลย เล็กลงนะครับ ถ้าไม่มีตัวผสมผมจะ ตัดนะครับทำการตัดดอกออกครับ อันนี้หนุมานเข้าเฝ้านะครับ ศิลาหุ้มทองเพิ่งสั่งมานะครับ มาถึงได้2 วัน วันที่2วันนี้แหละ เดี๋ยวเลี้ยงไปสักอาทิตย์หนึ่งก่อนนะครับ ลองน้ำไว้ก่อนค่อยจะอัพกระถางขึ้นมาใหม่ครับ เกาะเกตครับสวยงามมาก งามจริงๆ บอกไว้ก่อนนะครับนี่คือความชอบส่วนบุคคลนะครับใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะฮะ หลายคนจะดราม่า ปลูกทุกอย่างที่กินได้อะไรที่กินไม่ได้ไม่ปลูกก็มีนะครับ ไม่สนใจฮะ ชอบใครชอบมันไม่ได้ไปปล้นไปจี้ใครมา เพชรเจ็ดสีนะครับนี่เพชรเจ็ดสี ใบนี้คงได้ตัดแหละนะครับเขาออกมาเผือก เผือกแล้วมันดูดอาหารไม่ได้นะครับ รับแสงก็ไม่ได้พอโดนน้ำนะครับโดนน้ำก็ ใบจะ ช้ำน้ำครับ ภาษากลางเขาพูดยังไงไม่รู้เนาะ มันกรองแสงไม่ได้นะ นี่ต้นลูกจอมทัพอีกต้นหนึ่งนะครับ แล้วก็นี่เพิ่งสั่งมานะครับเมื่อวานณเมืองนนท์ครับ เพิ่งมาถึง ส่วนตัวนี้มณีล้อมเพชร ลุ้นป้ายนะครับรุ่นด่างรุ่นด่าง นายจันหนวดเขี้ยว บอนกระดาษด่างต้นนี้สวยมากครับ แล้วก็มีเสน่ห์จันทร์นะครับ อันนี้เป็นเสน่ห์จันทร์แดงโบราณใบแหลมปิดครับ จะต่างกันกับโกเมนนะครับนี่ก็เสน่ห์จันทร์แดงโบราณเหมือนกันครับ โอเคครับคลิปนี้ก็พามาดูนะครับสำหรับบอนสีบอนนาด่างไม้มงคลต่างๆครับสวนเล็กๆปลูกแล้ว มีความสุขนะครับไว้ จิบกาแฟเบาๆตอนเช้า ความสุขที่เราสร้างขึ้นมาเองครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไป ฝากติดตามเป็นแรงใจด้วยนะครับ ใครที่ทำช่อง YouTube ทำคลิปเรียวก็สู้ๆต่อไปนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ